ปิ้งยังไงเจ๊
ปลาทูค่ะ
ปลาทูท่านผู้ชม อ่าปิ้งปลาทูกับปิ้งยังไงเจ๊
อันนี้มันเหลือสองอันเจ๊ก็เลยเอามาปิ้งให้บ้างค่ะ
กุนเชียงบ่ กุนเชียงนี่บ่าวเฒ่าสั่งมาท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
คุณเทียง
อ่าบ่หวานปานใด
บ่บ่หวาน
กับบ่มันปานใด
พอดีแซ่บหนูอันนี้
พอดีแซ่บ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องบ่าวเฒ่า Channel โอ้โห ได้ยินเสียงมาเลยท่านผู้ชม
มาโหลดอีเดี๋ยวนี้
นะครับ มืดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เจ๊ก็
ค่ำวันที่นับคืนวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เสียงโคกเสียงสากอีกแล้ว
ตำบักแตง
เมนูตำเมนูตำหนึ่งปะเจ
ปาดอันนี้ ปาดประกอบกัน
เมนู ตำหมักแตง
ค่ะ
อ่า มากินข้าวแรกน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาค่ะ
อ่ากินข้าวแรกน้ำบาวเทาน้ำ อ่าเจโรตลีน้ำตะวินนะครับพอกันนี่แหละครับช่วงค่ำ
ตำเพราะเป็นแก้ว
อ่าตำเพราะเป็นแจว เมนูเห็ดยังกะเจ
ฮะ
อ้อมกระดูกหมูป่ะ
อ๋อปลาดุกหมูเนี่ยเจ๊เฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
อุ้ยโมเมนต์ปลาทูเจ๊ใหม่แล้ว
อ่า
อันนี้ปลาทูหน่อยดิโมเมนต์ปลาทูยักษ์
เอาไว้ข้าง เอาไว้ข้างๆก่อนก็ได้เจ
ฮะ
อืม
ไปทางๆกันเนาะ
อืม
ตัวปลาทูสิพอดีแหละเจ๊ว่าแต่ว่าตัวนี้แหละ
เดี๋ยวพอดี ตัวใบใหญ่ท่านผู้ชม ตัวซ้ำนี่พอดี
ตัวพอดีนัวๆ
นะครับปิ้งปลาทูกับตำหมักแตงเข้ากันพอแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวบอกเขาว่า
ไอ้นั่นบ่ต้องใส่ซ้ำนั่นพ่อได้เจคุณเชียง ครับผมบ่ต้องบ่ต้องแห้งไหลอ่า เมนูตำท่านผู้ชม อ่า นะครับ
ใส่อบนี่ใส่อบมะมีใส่แล้ว
ใส่แล้ว เจแล้วยานในเห็น เอฟ ซี เห็นผงนัว อ่า
ปฏิว่า
เจกับบ่าวเฒ่ามักมักได้ทำส้ม นะครับ
อันปฏิว่าอันนั้นเตี้ย
อ่าเอาจังมาพอกันตอนกินท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่อมกระดูกหมูบะเจ
ค่ะ
มาท่านผู้ชม
หาผักหอม
มากินข้าวแรกน้ำกัน
หาผักอีตู้ให้บ่าวเฒ่ากัน
นะครับ กระดูกหมูใส่ฟักทอง นะครับผม
ค่ะ
คุณเจขึ้นถ้วยหน่อยเฮ้เจ
จำนี้ละ
อ่า เอา มาท่านผู้ชมกินสามคน
สามคน
เจแล้วว่าหมอไปไงออมมาเนี่ย
เจ้าเจ้าเฮ็ดหมอใหญ่แล้วมันเหลียแม่บ่าวเฒ่า
อ่า <laughs> นะครับผม มากินข้าวแรกน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาเด้อค่ะ
นะครับ คืนวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาลุยเจลุย
ลุยเลยเรามาเด้อค่ะ
นะครับแต่จะมีตำแตงท่านผู้ชมอุ้ยมือนี่ไหมขาดบ่ได้เมนูตำ แล้วก็ปิ้งปลาทูปิ้งกุนเชียง เจแล้วว่าจะปนแล้วเลยว่าเอาปิ้งกินกับ
เอามาแกง
ตำแตง กับอ่อม เดี๋ยวผู้ชมอ่อมใส่ฟักทองเป็นน้ำมันแหละมะอือไหม
บักอือมันมันเมาเท่า
มันบ่เจ
คือของหวานนี่ล่ะ
บ่ อ
อื
ื
ม
ม
มันมัน
มันบ่เจ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับกินข้าวแล้วนะครับผมจะพาไปรับชมนะครับอาจารย์สัง นะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับมาแต่เล็กเด่นมาแต่แปดแปดไปหลักร้อยนะครับงวดหาศูนย์เพิ่นวงกลมให้เพิ่นเด่นให้หาศูนย์ตรงๆนะครับมีเขามีหลุดท่านผู้ชมเข้าหนึ่งงวดหลุดหนึ่งงวด นะครับกินเขาแล้วจังไปฟังไปชมน้ำกัน นะครับคลิปนี้ก็จะลงให้ตอนเช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อเช้าวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะว่า อ่า เพิ่นนัดไปสองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่มท่านผู้ชมมันดึกแล้ว นะครับอ่า แซ่บป่ะเจ
แซ่บค่ะ
โอ้เจคือสดเป็นแซ่บ
มันมีหมูกินเนาะ
คือตักหน่อยเถอะเจเอ้านี่คือเจแล้วต่ำแล้วจะบ่ค่อยปานไหนได้ท่านผู้ชมส่วนมากก็จะเบ้าเท่าแต่วินมันก็บ่กินรสจัด
กิน
นะครับตำแตง เฮ็ดแท่นไอ้ตำแท่นแจวนะเจเนาะ
แม่
เออเมื่อบ่มีแจวก็อาศัยตำหมักแตง
แต่มักแตงตำหยังกินแท่นแก้วอ้อเจาะกิน
ตำหมักแตง ตำบักหุ่งท่านผู้ชมอืม
ค่ะ
น้ำลายไหลเอามาท่านผู้ชมมาบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน นะครับเพราะว่าคือเก่าท่านผู้ชมแอบ ผู้เบื่อกะลี่เอานะครับโอ้ยเปิดขึ้นมา
มาเบิ่งเจ๊กินข้าวเตี้ย
เห็นบ่าวเฒ่าเห็นเจลอตเตอรี่กินข้าวอีกแล้วลี่เอาได้ท่านผู้ชมเด้อแต่แต่เบื่อนะผมบ่าวเฒ่าทายพ่อจักหน่อย
เข้าใจเวลา
พอให้ได้เวลาท่านผู้ชม นะครับผมอ่ะเอามากินข้าวน้ำกันนะครับเจ
มาค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับจะสามทุ่มแล้ว นะครับจะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมอาจารย์สัง นะครับตอนนี้อยู่ในสาย นะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับเด่นแปดถือว่ามาหลักร้อย นะครับจับคู่จับคู่บ่เข่าท่านผู้ชม นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่เก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามื้อนี้ดึกแล้ว นะครับเอามาฟังมาชมน้ำกันตอนนี้อาจารย์อยู่ในสาย นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับตอนนี้อยู่
ครับก่อนอื่นไปขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้อยู่ไสครับอาจารย์ตอนนี้
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ทางบ้านแล้วครับ
ไปงานยังอาจารย์ไปงานยัง
งาน เออศพครับ
ผู้ใดเป็นยังครับอาจารย์
เอื้อยผมครับ
พี่สาว
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับพี่สาวอาจารย์เพิ่นเสียอ่า อ่าเป็นงานขาวดำอ่าเป็นงานงานขาวดำท่านผู้ชมพี่สาวเพิ่นเพิ่นเสียเสียชีวิตนะครับผมบ่าวเฒ่าขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อครับอาจารย์เด้อ
ครับผม ครับผมขอบคุณบ่าวเฒ่าหลายครับ
ครับผมครับนะครับก็ได้คุยกับอาจารย์เพื่อนนั่นแหละครับผมอ่า
วันนี้ผมก็มีแนวทางมาให้พี่น้องพิจารณาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับงานแล้วหรือบ่อาจารย์งานแล้วหรือบ่ครับผม
ครับ ยังครับมืออื่นครับ
อ่า อ่าเอานะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้เด้ออาจารย์เด้อนะครับผม
ครับครับครับงวดที่ผ่านมามันพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ
ครับอืม
งวดนี้ อย่าเผลอครับ
เด่นแปดไปหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับวันนี้เผลอเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ท่านผู้ชมนะครับอาจารย์สังงวดหาศูนย์เพิ่นวงกลมให้หาศูนย์ห้าศูนย์เข้าตรงๆงวดที่ผ่านมาจับคูหลุดคือหลุดนะครับเพิ่นให้เด่นแปดกับสองแปดมาหลักร้อยจับคูบ่เข่าหลุดหลุดคือหลุดท่านผู้ชม นะครับอ่าเอาวันนี้ได้แล้วอาจารย์
งวดนี้แก้ไหมพี่น้อง
ครับผม
ครับเอาตัววิ่งไปเลยพ่อเฒ่า
ครับ
วิ่งเก้าครับ
ได้นะครับเด้อ สิบหก มีนาคมหกแปดนะครับอ่า วิ่ง
เก้าครับ
วิ่งเก้าครับผม
ครับผม
อ่า ครับ
แปดหกเก้าพ่อเฒ่า
สามตัวแปดหกเก้า
ครับ
นะครับแปดหกเก้า
ผมมักสุดๆเลยพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้
อ่า
ยิ่งยาวไปเลย
ครับ
จับคู่มาบ่เท่า
ครับ
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
แปดเก้า
ครับ
ครับนี่ละ
หกแปดหกเก้าแปดเก้า
ครับ หางนี่ผมสำคัญที่สุดเลยครับนี่
ครับ อ่า เลขเด่นเลขวิ่งคือเก้างวดนี้
ครับ
ครับจะมีโค้งสุดท้ายให้อีกบ่หรือ ให้แค่นี้
หรือว่าจะลงเทียเดียวหรือว่าจะรอโค้งสุดท้ายครับบ่เท่า
เอาเดี๋ยวล่อยำก็ได้
ครับรอจับเนาะ
นะครับเนาะ อ่า
ครับ
แต่ว่าให้
กลมเลยบ่เท่า
ครับ
กลมหกเก้าเลย
วงกลมหกเก้า
ครับ
อ่า ให้หาลอตเตอรี่คือแปดหกเก้าเลย
ครับหาตัวนั้นเลยครับ
อ่าท่านผู้ชมนะเพื่อเพื่อมารางวัล เลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับ เอานะครับเสียแสดงความเสียใจนะอาจารย์พี่สาวเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
ครับผมครับผม ไม่เว้นหกสิบเจ็ดปีแล้วครับ
หกสิบเจ็ดบ่เป็นไงบ่ฝันเกี่ยวเพิ่นในบ่หรือจังไดอาจารย์
ครับ ผมอยู่หันผมก็ได้เลขอยู่ครับ
อ่ะ เอานะครับแต่ว่าอาจารย์เน้นให้คือแปดหกเก้า
หกเก้าครับ
อ่า
ครับ
แปดหกเก้านะครับเน้นหกเก้า
ครับสามตัวห้อยบ้านเนาะว่าเราวันนี้เนาะ
อ่าเน้นหกเก้า
ครับ
นะครับหกแปดแปดเก้าเป็นตัวร่อง
ครับ
พี่สาวอายุหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดปี
นะครับภาพผู้ใดมักท่านผู้ชมนะครับเอาศูนย์ใส่ศูนย์หกเจ็ด นะครับท่านผู้ชมเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์สังอยู่ในสายนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นแปดกับสอง แปดมาหลักร้อย นะครับจับคู่บ่เขาได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่นว่าเลขเด่นเลขวิ่งเก้านะครับ แปดหกเก้าหางเดียวนะครับเน้นให้เลยหกเก้า นะครับ หกแปดแปดเก้าเป็นตัวร่อง อ่ากลับตัวนั้นมาครับอาจารย์
ครับผม
<coughs> กลับตัวด้วย อ่า เพิ่นมาหาลอตเตอรี่ไว้เลยแปดหกเก้านี่ นะครับเพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับท่านผู้ชมอืม เน้นคักๆคือหกเก้าอาจารย์
หกเก้าครับ
อืม หกเก้า นะครับหกแปดแปดเก้า อ่า ถ้าผู้ใด
พี่น้องเด้อครับผมได้พลาดงวดหนึ่งแล้วมันสิมันสิมาเขางวดไม่
อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่างวดหาศูนย์นี่ก็ให้หาศูนย์ตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่างวดที่ผ่านมานี่จับคู่หลุดอยู่ครับหลุดคือหลุด นะครับงวดหาศูนย์ตรงๆงวดที่ผ่านมาหลุด อ่า ถ้าบ่มักที่อาจารย์จับให้นี่หามาใส่เก่าได้ป่ะครับ
หามาใส่ได้ครับ
คือว่าเด่นเก่า
ครับ
อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมอาจารย์สังนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม อ่า ฝนตกบ่อาจารย์เป็นยังไง
ก็ตกดีครับตกพอดีพอดีเลยครับ
ครับอืม
ตกงามจนพระปัญญาฝนตกจนสวดพิษ
ครับ อืม ครับ อยู่ตอนนี้อยู่ไสครับอาจารย์จังหวัดใด
ผมอยู่ทั้งนี่ครับทั้งวานอนครับ
ออกไปทางวานอนอยู่ทางวานอน
ครับ
เอาไปทางเดียวกันครับ
ผมก็กลับไปอากาศที่เขาครับตอนนี้
อ่า ครับกับยุสกลที่กันตัวนี้ครับผมเนี่ย
ครับ
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากับ
ลงคลิปแล้วมันก็ไปแล้ว
อ่านะครับผม ขอแสดงความเสียใจน้ำอาจารย์นะครับเด้อ
ครับ ให้พี่น้อง
ครับ
อยู่ดีสบาย
ครับ
ถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณอาจารย์สัง นะครับขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะเพิ่นสูญเสียพี่สาวนะครับท่านผู้ชมอ่า สู้ๆนะครับผม เอาเพิ่นให้มาแล้วท่านผู้ชมนับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้ถามักนะครับถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้เพิ่นว่างวดนี้เด่นเก้า นะครับหาเลขติดมาใส่เก้า นะเพิ่นให้มาหางเดียวแปดหกเก้า นะเพิ่นว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลยเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับสองตัวหกเก้า หกแปดแปดเก้าเพิ่นให้วงกลมที่หกเก้า นะครับเพิ่นว่ากกันกับตัวไว้น้ำแน่ นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน นะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนขอบคุณพี่ปานาอา ทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละกะสุขุสุคนอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้หมาน นะครับให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ